สะกดให้เป็นนะคำว่าให้เกียรติกับคำว่าเหยียดในภาษา คำว่าให้เกียรติกับคำว่าเหยียดในภาษานี่มันต่างกันมากนะทุกคน ถ้าเราให้เกียรติคนไทยที่เขาไปเที่ยวลาวแล้วเขาถามเรา เราพูดคุยเป็นภาษาไทย คือการว่าให้เกียรติ แต่บางคนเนี่ยจะมองว่าเหยียดภาษาตัวเองอยู่ลาวแท้ๆ คนประเทศอื่นมาเที่ยวลาวก็ต้องพูดภาษาลาวสิ อันนั้นคือคนที่ไม่มีการศึกษา ไม่มีความคิดทุกคนค่ะ
เขาว่าคนลาวอะพูดไทยได้แต่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยพูดกัน
คนลาวเขาก็เว้าภาษาไทยได้เบิดหั้นแหละ เบิดถามบ่ถืกคนบ่
คือแบบผมอะไปซื้ออาหารตามตลาดนัดใช่ไหมผมก็ไปคุยกับคุณป้าผมพูดไทยไปปั๊บคุณป้าลาวกลับมาเลยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเขาก็เข้าใจนะทำไมเขาไม่คุยไทยกับผม
คนลาวส่วนหลายบ่อยากเว้าภาษาไทยย้อนหยังรู้บ่ เวลาเว้าภาษาไทย คนลาวนำกันแหละ บอกว่าอุ้ยกระแดะดัดจริตเว้าภาษาลาวเขาก็เข้าใจเขาก็ฟังเข้าใจ บัดกินของไทยฟังเพลงไทยเบิ่งหนังไทยบ่เป็นหยังเว้าภาษาอังกฤษอุ้ยเก่งยองโอ้ยเว้าภาษาอังกฤษเก่งเว้าภาษาไทยปุ๊บดราม่าทัวร์ลงเป็นหยังบ่เว้าภาษาลาวเว้าภาษาไทยก็ได้ก็ต้องก็เข้าใจอยู่เฮ้อ ไผสิอยากเว้า
ดราม่าภาษาไทยเหยียดภาษาไทยไม่ชอบภาษาไทย คนลาวที่อยู่ลาวห้ามพูดภาษาไทยเด็ดขาด เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าในความเป็นลาว โอ้โหทุกคนค่ะทำไมคนลาวที่มาทำงานในไทยเนี่ยหรือว่าทั้งที่เข้าของเครื่องใช้แม้แต่ สากกระเบือยันเรือเรือรบก็เป็นของไทยหมดแต่ทำไม เวลาที่คนไทยไปเที่ยวลาว คนไทยถามภาษา ไทยคนลาวตอบมาเป็นภาษาลาวแต่ถ้าตอบเป็นภาษาไทยโดนคนลาวด้วยกันเนี่ยด่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะพี่น้องค่ะสาวลาวท่านหนึ่งออกมาตั้งคำถามและหนุ่มไทยได้ถามว่าทำไมคนลาวถึงไม่พูดภาษาไทย กับคนไทยที่ไปเที่ยวลาว สวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า โอ้ยแพรว่าก็สิรับเลยนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะก็กลับมาพบมาพอกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องค่ะคนถามเนาะว่าทำไม อ่า ทำไมนะคะพี่น้องคะว่าเวลาที่คนลาวเนี่ย พูดภาษาไทยที่ลาวเนี่ยถึงกลายเป็นมองเป็นคนไม่ดีเลยนะคะพี่น้องคะ และบางคนบอกว่าอาสังเขปอยากเป็นภาษาไทย ผสมผสานผมรู้สึกภูมิใจมากนะคะทุกคนเขาบอกว่าคนลาวพูดไทยได้บอกขายชาติคนลาวพูดจีนได้บอกว่าชาติพัฒนาคนเขมรพูดไทยได้บอกว่าขายชาติโอ้โหสรุปแล้วคนลาวกับคนเขมรเนี่ย จะมีอะไรกันนักหนานะคะทุกคนเพราะว่าการที่เราพูดนี่มันอยู่ที่ปากของเราใช่ไหมคะเราจะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าแต่ก่อนอะจริง แต่ก่อนนี่จริงมากเลยว่าทำไมลูกหลานเหลนนะเข้ามาทำงานในไทยเยอะมาก และบางคนเนี่ยมีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่อยู่ในไทยแต่เวลาที่เรากลับไปบ้านปุ๊บเนี่ย เราพูดภาษาไทยกับบอกว่าเราขายชาติลืมกำพืชของตัวเองเออ ลืมความเป็นลาวไม่รัก ในความเป็นลาว แต่ถ้าสมมติว่าเราพูดภาษาอังกฤษ speak English โอ้โห ดูไฮโซกะโหลกกะลาทั้งที่ได้แค่ I love you แค่นั้นเอง แค่นั้นเองบอกว่าโอ้โหทันสมัยจังเลย ทั้งที่เขาไม่ได้ให้คุณประโยชน์อะไรเลย คนที่ให้คุณภาพ ชีวิตของคุณให้คุณมีกินมีใช้ ให้คุณมี ข้าว มีนาทำมีบ้านอยู่มีรถขับ คือคนไทยคือภาษาไทยนี่แหละที่คุณมาทำงานในไทยเนี่ยแล้วคุณก็พูดภาษาไทยสื่อสารเจรจาพูดคุยกับเขา ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในโลกใบนี้ ลาวกับไทยเนี่ย พูดคุยกันโดยที่ไม่ต้อง ใช้ ล่ามแปล เป็นภาษาที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วในโลกใบนี้ สิ่งที่คนลาวควรจะภาคภูมิใจ คือเราได้อยู่ใกล้ๆกับไทยทุกคนค่ะจริงๆนะ เราอยู่ได้เราได้อยู่ใกล้กับไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินวัฒนธรรมการพูดคุยสมัยปู่ย่าตายายมี อ่ะญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย สายเลือดก็คนลาว นะคะพี่น้องค่ะแต่ทำไมเราถึงแบบว่า ได้มีอคติ อันนี้ที่พูดมาเนี่ยขอย้ำนะว่าไม่ใช่ทุกคน ก็จะมีแค่ อ่า ลาวแดงบางคนเท่านั้นนะทุกคนเนาะ บางคนบาง เอฟ ซี ที่เขาเรียกนะทุกคนว่าลาวแดงแพรวาก็ไม่รู้นะ เออที่ก็อ่านตามคอมเมนต์ นี่ค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นลาวใต้เหมือนแพรวาเนี่ย <laughs> แพรวาลาวใต้นะทุกคน ชีวิตนี่คืออยู่กับติดฝั่งไทยเนาะ เลยไม่คิดว่า ไม่มีอะไรต้องสงสัยพูดเลย แพรวากลับแพรวามาประเทศไทยนะตอนเด็กๆเนี่ย พอกลับไปบ้านนะกระซามนะทุกคนเรียกว่ากะละมังใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ขนาดคุยกับแม่แม่เอากะละมังมาให้แน่แม่เอากะละมังมาให้แน่แม่เอาสอนเอาสอมมาให้แน่แม่ยังงงเลยกะละมังยังคือกะละมัง กะละมังก็คือกระคุกระซ้ำพี่น้องค่ะกระซ้ำกระซ้ำทุกคนก็คือกะละมังเออที่บ้านเรียกว่ากระซามอืม นะคะพี่น้องค่ะแล้วเพื่อนเนี่ยเนาะ คนไทยเขาเรียกเพื่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเออ ไอ้โน่นไอ้นี่ใช่ไหมแต่แพรวามีเพื่อนผู้หญิงไงทำงานเย็บผ้าด้วยกันพอกลับไปบ้านแพรวาก็จะเรียกเขาว่าไอ้หวานเออไอ้หวานพ่อกับแม่ยังบอกว่าไอ้หวานคืออะไรไอ้หวานเขาเป็นผู้หญิงทำไมเรียกไอ้ไอ้หวานคำว่าอ้ายก็คือใช้ในนามผู้ชายเนาะผู้ชายเรียกว่าอ้ายผู้หญิงเรียกว่าเอื้อยเออ ยังไม่สนใจเลยทุกคนไม่สนใจใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แพรวานี่คุยนะจริงๆแล้วแพรวาตอนที่แพรวาช่วงนั้นอายุประมาณสิบกว่าแพรวาได้ กลับ กลับบ้าน โดนจับทุกคนเนื่องจากว่าเราทำงานไม่มีบัตร จะมีสาวลาวคนหนึ่งนะที่เขาพูดไทยตั้งแต่ขึ้นรถจากกรุงเทพจนไปถึงที่ลาว เขาบอกว่าเขาพูดไทยเขาพูดลาวไม่เป็นเขาบอกว่าอย่างนี้เขาอันนี้คือลืม <laughs> อาจจะลืมชาติของแท้หรือเปล่าแพรวาก็ไม่รู้นะ อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่ว่าคนลาวด้วยกันเขายังแบบ เขายังคนที่มาทำงานด้วยกันอ่ะ เขายังไม่ว่าให้กันเลยนะเพราะว่าเขารู้เราก็เก็บไว้ในใจว่าเฮ้ยลืมขนาดนั้นเลยเหรอ คุยกับพ่อเนี่ยพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อมารับหนูด้วยนะคือตอนนั้นหนูอยู่ตรงนี้ตรงนั้นโอ้โหตั้งแต่ขึ้นรถที่กรุงเทพยันถึงบ้านเลย ที่อาบ ปากเซอาทางถึงปากเซเลยทุกคนค่ะ พูดไทยโทรหาพ่ออันนี้เราก็ไม่ว่าเนาะมันเป็นสิทธิของเขาเห็นไหมเพราะว่าเรารู้ว่าเออเราก็เป็นเหมือนกันแต่เราจะเรียกใช้คำเป็นบางอย่างแต่ไม่ใช่ว่าจะทุกคำ อย่างเช่นเวลาที่คนไทยถามนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวลาวเนี่ย เราก็พูดไทยใส่เขาสิเพราะว่าอะไรเราให้เกียรติเขา ให้เกียรติเขาทุกคนเราพูดได้เขาอุตส่าห์มาเที่ยวบ้านเรา เราควรจะให้เกียรติเขาคำว่าให้เกียรติอะ อยากให้คนลาวเนี่ยบางคนเนี่ยสะกดให้เป็นทุกคนค่ะ สะกดให้เป็นนะคำว่าให้เกียรติกับคำว่าเหยียดในภาษา คำว่าให้เกียรติกับคำว่าเหยียดในภาษานี่มันต่างกันมากนะทุกคน ถ้าเราให้เกียรติคนไทยที่เขาไปเที่ยวลาวแล้วเขาถามเรา เราพูดคุยเป็นภาษาไทย คือการว่าให้เกียรติ แต่บางคนเนี่ยจะมองว่าเหยียดภาษาตัวเองอยู่ลาวแท้ๆ คนประเทศอื่นมาเที่ยวลาวก็ต้องพูดภาษาลาวสิ อันนั้นคือคนที่ไม่มีการศึกษา ไม่มีความคิดทุกคนค่ะ จริงๆ เห็นไหม คือจะเรียกว่าไม่มีการศึกษาก็ไม่ได้ เขาจะเรียกว่าคนไม่มีมารยาทดีกว่าทุกคนค่ะ ถ้าหากพูดว่าไม่มีการศึกษามันก็จะแรงเกินไปเนาะแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยทุกคน บางครั้งก็พูดตรงเกินไปเนาะ จะเรียกเรียกว่าไม่มีมารยาทดีกว่า เพราะว่าถ้าเรามีมารยาทเราควรจะให้เกียรติอีกฝั่งตรงข้าม หรือไม่อย่างนั้นถ้าคนไทยที่เขาพูดภาษาลาวได้เนี่ยเขาจะพูดภาษาลาวเลยนะ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ คือคอยขอบใจเจ้าเด้อเขาก็พยายามที่จะพูดไงขนาดเป็นยูทูบเบอร์ดังๆ เป็นดาว TikTok อะไรต่างๆนานา ทุกคนรู้จักคำว่าอ่าดาวอ่ายูทูบเบอร์ดังไหมคะ ที่เขาเคยอยู่ในทีมงานเก๋ไก่สไลเดอร์ ก็คือเป็นที่เป็นซอการซุงอะไรแบบน่ะทีมงานแบบ เอส พี ดี ทีมงานเก๋ไก่สไลเดอร์ทุกคนที่แต่ก่อนอะเนาะก็จะมียูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขาไปเขาไปเที่ยวที่ลาวเขาก็พยายามที่จะ sensitive ในความเป็นลาว เขาก็พยายามที่จะพูดแต่บางครั้งเขาก็บอกไทยแท้เนาะเขาก็ยังพยายามที่จะพูดเห็นไหมคะเขาก็ยังให้เกียรติเรา แต่คือหลายๆคนที่ไปเที่ยวเนี่ยโอ้โห I don't know อย่างเดียวเลยพี่น้องคะบ่สนใจว่าสิเว้าหยังเวลาโอ้เว้าภาษาอังกฤษได้นี่คือจังหวะดูเท่แต่เวลาที่คนไทยถามเนี่ยเนาะบ่ฮู้จักเว้าลาวใส่เจ้าจ่อยจ่อยจวดจวดคือคนเราอ่ะมันควรจะมีคำว่าอ่ะมารยาทไหมควรมีมารยาทต่อสังคมในอาเซียนด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือคนลาวบางคนเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ อี พี นี้นะคะแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะหากผู้ชมมาฟังแล้วมีความคิดเห็นกันใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ